สบายดีพี่น้องบุสุกุสุคน มาเด้อกินตำส่วนนำกันเด้อจ้าตำมันทะเลแล้วก็ไข่ลูก กับสามสาวเด้อจ้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินตำส้มเด้อกับไข่ลูกเด้อ
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนมาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลและทางไกล
เอาอีแม่บ่เอิ้นมากิน
มากินนั่น
เราค่าให้ขนม
ตำ
มันมีผักแพรวให้เนาะ
ว่าพี่กระตัดจริงจริง
ไข่ลูกก็จะต้มใหม่ๆ
และลูกขอเด้อพี่กระตัด
ไป
น้อง ลุงหักมันตัดหน้าอ่อนๆนะ
มาตามมา
หน้าอ่อน
แมงวันก็จักมาแต่ทางใดดอก
แมงวันก็หลายหลาย กองไว้อยู่
หน้าอ่อน
หลายนี่แหละ
ถ้าบังเด้อหน้าแข็ง
เฮือนไผก็พอแล้วเด้
อันนี้
ไปหมอหั่นอันค่าแห้งติ๊กเนาะ แห้งหลาย
แข็ง หน้า
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆตามร้านนี่แหละ
ไข่ลูกในบ่ได้แม่นไข่เน่าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หน้าอ่อน
ไข่ก็จะต้มใหม่ๆเนาะ น้ำมันยังบักหลาย
ไข่โตเขาเอิ้น
ตัดบ่ แม่เอาไปไปส่งตอนแรก
แซ่บมันออกมันมัน
อืม
หอม
ลงลงลง
แต่กินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง
ลงเด้อลง
ๆอ่ะ
ความดัน
ไข่ลูกเลยนะ
แม่ ถ้ากินได้จะต้องกินกับผักแพรวมันตัดกันนะ
ออกเป็นหน้า
แม่น
ถ้ากินแต่มันกินหลายบ่ได้พวกเป็นความดัน
ออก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 เป็นหน้าได้
ผักแพรวผักขาวทอง
เปิดผลตัดทางอ่อนเนาะไอ้เป็นตัดทั้งหมดมันแก่มันอ่อน
แม่น
เออเดี๋ยวเพิ่มแก่เอง อ้าว เออ
แซ่บตำ
ตามร้านเก่าที่เราซื้อตำบักหุ่งเมื่อวาน
แซ่บ
อืมเราใส่ปลาหมึกอ่ะยาวๆน่ะนั่น
อืมปลาหมึกแผ่น
อืม
ยากบ่จริง
อืม
มาดูไหมลูก มาลองให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยลูก ลูก มาลอง เอฟ ซี ฟังหน่อย
ยามคนเขาแก่
จำอิดขึ้นได้ไรก่อน
ให้เจ้าดูแล ลงลองดูเบิ่งมันบ่ได้เหม็นหยังเลย
ขึ้นได้ไรขึ้นจำอิด
บุญคุณพ่อแม่
อืมมานะ
แม่พ่อเออเว้าถูก
ห้องเซ็ง ไปฟ้องว่ะ
ตำทะเลครกหนึ่งสิบพันกีบพี่น้อง
อืม
พอกินแล้วเนาะ
ดีพี่น้อง
ใช่ ถึงเลย
แซ่บ
มาเด้อจ้า
ลง
สาวต้อยกับสาวอึ้งว่าสิมาหากับบ่ฮอดจักเทื่อพี่น้อง
เป็นคำล่ะ
โซ่โซ่ให้เบิ่ง ลงจะเบิ่งเลย ตรงนี้ ลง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 เดือสอย ช่วย บอกอีกก็ได้ ลงลงลง ลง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  โอ้ลงลงลง ลงลงให้เป็นหมดเลยดิ
ห่านเก่าแซ่บ
ปิดซ้ำลง นี่
สดน้ำมันแซ่บนะพี่น้อง
ไอ้ประธานปั๊บปี ไอ้ประธานปั๊บปี
ซื้อหั่นได้ค่ะลูก
ลง
อยู่หลุมพุ่นละ
มาเลย
เออกระบอกประจักเลย
เอ๊ะ ไม่ใช่
ไกลเติบยุบไปซื้ออะไร
บ่ได้
คิวรถบ่
อืมคิวรถพุ่นแหละเออแม่นแม่
เขาเฮ็ดจำขึ้นเลย
ไปซื้ออยู่คิวรถคิวรถทักแขก
เคยไปลูก เคยไปตั้งห้าเปล่า ไปเห็ด ลงเลย
เงียบมีจิรีอยู่คิวรถก็มีคน
นี่เห็นไหม ลงลงลงเทพมันนี่เป็นบอลลูก
ไปโอน
ขอบคุณมาก
เออนุ่นก็ต้องจกเอาน้ำมาให้ขอบพระคุณหลายๆ
เขาเทพไปนี่ลูก
เอาน้ำมาให้กินอีก
ลง ให้เป็นบอลลงลง
แซ่บไข่ลูก โตกะพอดีเลย อันนี้เกลือพริกไทย ใส่
ตัดคนละครึ่ง
นี่
ลงลง
ไข่กระดานนี่
มักใช้ได้ค่ะ
เจ้าฮะ
อืม
กินบ่
อืม
เออบ่มักเลย
มันยำมันเป็นแข็งๆแซ่บ
อืม
ลงลง
เขาห้องไข่อันนั้น
ไข่ดาน
ไข่ดาน
ลงลงลง นี่ขอเจ้า
น้องอ้นก็สิแกงหน่อไม้ ยังทันได้แกงอยู่พี่น้องกำลังต้ม
ถ่าสาวต้อยกับสาวอึ่งมาพี่น้องเลย
มามาลง
มาแต่เช้าบ่ยังบ่ฮอดจักเทื่อ
คันที่นั่งโต๊ะ
เลาะถ่ายวิวมาหรอวะ
อืม
เอาอีลุงเอามาแต่พอตัดเลย สองสาม เหลือพี่ ลงเออ ลงแม่นี่ลง
อืม คีบไปได้เลย
น้อย เสียดายแจ่วซีฟู้ดเมื่อคืนนี้เลยเนาะตำกับไข่อืม
น้ำลายหรือคักหรือไข่ลูกหัน
เขาต้มใหม่ด้วย
มา
แซ่บเนาะ
ไปยาวสิจุดเด้อบัดนี้
มาเด้อจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักเด้อ
เด็กๆก็อยากไปเล่นน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนเนาะ
ลงลงยังเหลืออยู่
อากาศฮ้อน
เรื่องวันหลายขนาด
อันนี้อันนี้ของข่อย
มันได้กินปลาแดกแห้งเต็กลายแมงวัน
ตัดของใครของมันยังวะ
บ่อยู่เฮือนยังสำนี่ ห่านตำหะนะกำกำอยู่
บอก
อืม
ต้นอันนี้เด้อ ต้นบักต้นใหญ่ ต้นใหญ่
จมเขาว่ากลางหมู่กินอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ติเขาถูกเขาอันนั้น
กลางหมุงกินน่ะแหละ
แล้วมาตัดน้ำปล่อย เออเลย
สมวยบอกว่าบ้านกลางมุงกินนะจ๊ะ กินเขาวนี่กลางมุงกิน
กายอันนี้กายตะแคกลงไปสวรรค์นะ
เอาเอ้ยอ้น
ง่ายก็อยาก
เอาบ่กินได้ไข่เหลืองมัน
อันนั้นน่ะมัน
ได้แต่บ่มัก
คือว่าจังสั่นไป
บ่มักอะไรได้ กินได้อยู่ค่ะบ่มักกิน กินแต่ลูกมันกับ มองมันเป็นไข่แข็ง
ฝนตกแล้ว ลมไม่อยู่
ถ่ายไว้เบิ่งก็เบิ่งอ่ะ ทาส่งเนาะส่งน้ำเด้
บ่สงสัยรถทางนั้นหั่นนะ
รถเขาน้องต้อยค่ะ
รถเขาเขาบันทึก
ให้ออกไปรัดเอาเจ้าหน้าที่หาเอาซะ
เขาอยู่ตลาด
ตลาดสามมื้อข้าง
ง่ายๆคนจะมาทางมหาไซบ่ต้องได้ข้ามทาง ข้ามแล้วเนาะ
ค่ะ
เลี้ยวขึ้นมา
ตำนี่แซ่บสิหมดเลยนะ
เรียกกินแต่น้ำ มาละ
นี่ ไปตัดเข่าเลย
น่าว่า
ลงลง
เออหันไปแป๊บเดียวหันมาลง <laughs> กำกำเนาะ
เพิ่นน่ะก็บ่ได้เด้ ใครลูกแห้งเต็กแล้ว
<laughs>
ถ้าใส่กระเพราเหี่ยวลูก ลูก พาพาพาเขาได้ถึงเขาไปตา
ตั้งนี่สิกินตั้งนี่ต่อยออกอะ
ทำแบบเดียว
เมื่อ
โพดแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงก่อน
มามามายัง
มาแล้ว
เฮ้ยลูก
ขอโทษน้ำแมงวันหลาย
คือกลางมุ้งกินอะไรพี่น้องในบ้านเนี่ย มันบ่ไล่เป็นอันนี้มันบ่ไล่
ตามเข้าก่อน
ยันเพิ่นให้อยู่แมงวันกลางมุ้ง
ตามใส่กันเขา
ๆอืม
เพื่อนก็จะได้ให้อ้อมมุ้งเลย
เออ ยันกำกำอยู่แถวมุ้งฮะ
ตัดเข้าขึ้นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ลง
โพดแหละ กระดักกระโดดเลยพี่น้องเอ้ย
ตัดได้ ได้ ก็มันเรื่องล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 อง
แซ่บแห้งว่ะ
ลองตัดทิ้งมึงดูเกิดนะ ไม่อยากตัดมันเป็นยัง เออไม่หูอีก
อืม
เป็นบาทคือสามสิบพัน
เนาะไม่ยังอยู่พูดหน่อยสองหน่อยกันไม่หรอ
ล้างน้ำ
ไปสองหน่อย
ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อแมง
สามสาม
เมากระลายกระดักกระโดด
ล้างน้ำ
ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อฝากช่องสาว
ไม่ล้างล้างมันคมล้าง
ถ้าแขกบ่าวสกุลนะเด้อจ้าเด้อ
พอดีแบบนี้
มันก็อ้นมหาไส้นี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพวก ช่องพวกช่องอันสาวอันนุชแล้วก็
สาวถ้าแขกบ่าว
จะอ้นน้อยอ้นใหญ่นี่เด้อ
สกุลนะเด้อจ้า
น้องลุงคนน่ารักหน่อยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้า ฝากช่องลูกสาวหน่อยเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบพระคุณหลายๆ
บ๊ายบายสบาย
สบาย
จ้า
ดี
ดี
น้องลุงคนน่ารักจ้า
เนาะ
น้องลุงจ้า ประจำที่ให้หน่อยจ้า
น้อง